สวัสดีครับ ผมณภัทร พุฒฑิตวงศ์ รหัส 670710036 คณะแพทยศาสตร์ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงการใช้งาน Copilot นะครับ Copilot เป็น OpenAI ของ Microsoft ชนิดหนึ่ง ซึ่งใช้โมเดลของ GPT-4 สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งใน iOS และ Android ส่วนของ Windows นั้นสามารถกดปุ่มหน้าตาแบบนี้ตรงมุมขวาล่าง หรือกดปุ่ม Windows C ได้เลยครับ โดย Copilot นั้นอนุญาตให้ผู้ใช้ใช้งานได้ฟรี รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบและการพิมพ์ด้วยข้อความเสียงอีกด้วยครับ หรืออีกทางหนึ่งในการเปิด Copilot ขึ้นมาใช้งานใน Windows นั้นก็คือการกดเบราว์เซอร์ Microsoft Edge ขึ้นมา และกดปุ่มเปิด Copilot ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้หน้า Copilot ขึ้นมาแบบหน้าจอเต็มเลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่คำถามง่ายๆ เช่น ผมอยากจะให้ Copilot สอนทำเค้กให้หน่อยก็พิมพ์ไปเลยครับ สอนทำเค้กให้หน่อย ก็รอสักครู่ครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะได้วัตถุดิบที่ต้องเตรียมแล้วก็ขั้นตอนต่างๆเลยครับ หรือคำถามทางคณิตศาสตร์อะไรต่างๆ ก็สามารถถามได้เช่นกันครับ เช่น ผมอยากจะถามว่าผมเริ่มต้นเก็บเงินโดยอยากเก็บ 1 บาทในวันแรก และเพิ่มขึ้นเป็น 2 บาทในวันที่ 2 ไปเรื่อยๆ จนครบ 365 วัน จะมีเงินเก็บทั้งหมดเท่าไหร่ ก็สามารถตอบได้เหมือนกันครับ ครับนี่ครับสรุปก็คือต้องเก็บจะได้เงินทั้งหมดประมาณ 60,000 กว่าบาทครับ ก็จริงๆก็มีสูตรเหมือนกันครับ มีวิธีทำอะไรต่างๆให้หมดเลยครับ ต่อมาครับ ถ้าเกิดสมมุติผมขี้เกียจในการเขียนเรียงความหรือหาข้อมูลอะไรต่างๆ ก็ Copilot ก็สามารถช่วยได้เช่นกันครับ สมมุติผมอยากให้หาข้อมูลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมให้หน่อย ก็รอสักครู่ครับ ก็จะได้ข้อมูลของการปฏิวัติอุตสาหกรรมอย่างนี้มาครับ หรืออยากให้หาข้อมูลอย่างอื่นก็ได้ครับ เช่นหาข้อมูลของความแตกต่างของสังคมนิยมและทุนนิยมให้หน่อยอย่างนี้ครับ ก็รอสักครู่ครับ นี่ครับก็จะได้บทความหรือข้อมูลความแตกต่างของสังคมนิยมกับทุนนิยมอะไรต่างๆ แบบนี้เลยครับ ต่อมาครับสมมุติว่าผมค้นหาในเว็บไซต์อะไรต่างๆ แล้วผมเจอรูปภาพมือถือเครื่องนี้ ซึ่งผมอยากทราบว่าเป็นมือถือรุ่นอะไร ก็สามารถให้Copilot ช่วยได้ครับ ก็คือการกด add image open from this device แล้วก็รุ่นอะไรเอ่ย เปิดรูปขึ้นมาครับ แล้วก็ถามว่ามือถือเครื่องนี้เป็นรุ่นอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ นี่ครับก็จะได้ทราบว่าเป็นมือถือเครื่อง S21 5G สีชมพู Phantom Pink ความจุ 128 GB 8 GB แรม 8 GB ครับ ก็จะได้ข้อมูลอะไรต่างๆ แบบนี้มาเลยครับ ก็จะทราบได้ว่าคือรุ่นอะไรครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันสุดท้ายที่ผมจะยกตัวอย่าง แล้วก็เป็นผมคิดว่าดีที่สุดแล้วครับ ก็คือ การสร้างรูปภาพ เช่นผมอยากจะให้สร้างรูปภาพ ภาพ ร้านกาแฟ ริม หาดทรายที่มีเรือเป็ด ยักษ์ อยู่กลางมหาสมุทร นี้ก็ได้ครับ ก็รอสักครู่ครับ ก็ Copilot ก็จะสามารถสร้างภาพได้ครับ ภาพที่ใช้ก็จะเป็นของ DALL-E 3 นะครับ ของ GPT เลยครับ สามารถสร้างได้ 15 รูปต่อวันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสร้างเกิน 15 รูป รูปถัดไปก็จะสร้างได้ช้าลงเรื่อยๆครับ นี่ครับก็จะได้เป็น รูปภาพสวยๆแบบนี้เลยครับ ซึ่งเป็นรูปภาพที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยครับ สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันการใช้งานคร่าวๆของ Copilot นะครับ จริงๆแล้วยังมีอีกหลายแอปหรือบริการ เช่น ChatGPT Google Gemini Galaxy AI ที่มีฟังก์ชันการใช้งานคล้ายๆกับที่ผมได้กล่าวมาทั้งหมดครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังครับ ขอบคุณครับ